สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา BYD Auto Industry Limited ได้แถลงข่าวเปิดตัวบริษัท Lever Automotive จำกัด ในฐานะผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์ BYD ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และล่าสุดบริษัท Lever Automotive จำกัด ก็เตรียมยื่นขอรับสิทธิพิเศษการลงทุน บี โอ ไอ ของรัฐบาลไทย ในวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ จากนั้นก็เตรียมจะเปิดตัว BYD ATTO สาม ในฐานะรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ามาทำตลาดเป็นรุ่นแรกในประเทศไทย ในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ ซึ่งในด้านขนาดและมิติของตัวรถนั้นจะมีความยาว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ส่วนในด้านขุมพลังของ BYD ATTO สาม สำหรับเวอร์ชั่นไทยที่จะเปิดตัวเป็นรุ่นแรก จะเป็นสเปคที่ใกล้เคียงกับประเทศออสเตรเลีย คือในรุ่น Extended Range ที่สามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง โดยจะติดตั้งมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ BYD Blade Battery ที่มีความจุ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาว และขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า โดย BYD ATTO สาม ระบุตัวเลขสมรรถนะเคลมจากโรงงาน โดยมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน เจ็ดจุดสาม วินาที ขณะที่ระยะทางการวิ่งสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี สำหรับโชว์รูม BYD Thailand แห่งแรกนั้น จะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ในขณะที่โชว์รูมแห่งที่สองนั้น จะตั้งอยู่บนถนนพระรามเก้า นอกจากนี้ยังเตรียมเปิดตัวผู้แทนจำหน่ายในฐานะโครงข่ายพันธมิตร ที่มีทั้งโชว์รูมและศูนย์บริการหลังการขายเต็มรูปแบบจำนวน สามสิบเอ็ด แห่ง ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ และเตรียมขยายเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบ แห่งภายในปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่โรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศไทย ทาง BYD Thailand จะไม่ใช้โรงงานประกอบรถยนต์ของนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยอย่างแน่นอน โดยเตรียมเซ็นสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่าง ดับเบิลยู เอช เอ Group และ BYD Auto Industry จำกัด ในที่ดินมากกว่า เจ็ดร้อย ไร่ ซึ่งจะมีบริษัทแม่ในจีนร่วมเซ็นสัญญาในวันที่ แปด กันยายนนี้ เพื่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ อี วี แห่งแรกของ BYD ในอาเซียนที่จะตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมระยอง สามสิบหก ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สำหรับราคาจำหน่าย BYD ATTO สาม เวอร์ชั่นไทย คาดว่าจะตั้งราคาจำหน่ายหลังหักส่วนลดจากรัฐบาลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท และหลังจากนั้นจะเปิดตัวรุ่น Standard Range ที่ทำระยะทางในการวิ่งสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาภายหลัง ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในงานมหกรรมรถยนต์ Thailand Motor Expo ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ อย่างไรก็ตามเราคงต้องมารอลุ้นกันว่าราคาอย่างเป็นทางการของเจ้า BYD ATTO สาม เวอร์ชันไทยนั้น จะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ซึ่งในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เราคงได้ทราบกันครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ